วันนี้จะทำเมนูนึ่งไก่บ้านจ้า นึ่งไก่บ้านนี่ ไก่หนุ่มๆ หนึ่งตัวจ้า ไก่บ้านหนุ่มนะคะเนี่ย หนึ่งตัว เครื่องในอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ บังไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องตำ เราจะเอามายัดในท้อง แล้วเราจะไปนึ่งกันจ้ะ ไก่บ้านหนุ่มนะคะ เนื้อไม่เหนียวเท่าไหร่ นึ่งจ้ะ วันนี้เราจะนึ่ง นี่ละจ้า เครื่องนึ่งไก่ของเรานี่จ้ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก กระเทียม หอมแดงจ้ะ เครื่องมีไม่เยอะจ้ะ มีแค่นี้นะจ๊ะ เราจะไปตำกันเลยจ้า ตำหยาบๆ นะจ๊ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปตำก่อนนะคะ ตำเครื่องพอหยาบๆ จ้ะ ไม่ได้เอาละเอียดมาก ตำค่ะ ตะไคร้เนาะ ตะไคร้ ใบมะกรูด เราจะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปตำจ้า ตำพอหยาบๆ จ้า เพื่อที่ว่าเราจะไปคลุกไก่ทีหนึ่ง ไปคลุกไก่ที ในขั้นตอนนี้ก็สามารถใส่เกลือกับผงชูรส รสดีลงไปได้เลยจ้ะ เพื่อที่ว่านำไปคลุกจะได้ไม่ต้องใส่เพิ่มเนาะ จ้ะ ตำพอหยาบๆ เดี๋ยวเราไปคลุกไก่กันนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราตำไว้แล้วนะคะ เอามาคลุกเคล้ากับไก่นะคะ นี่จ้า ไก่เราก็จะบั้งไว้แล้ว จัดการไปเลยจ้า เราก็จะคลุกเคล้าให้ทั่ว น้ำก็เอาด้วยนะคะ น้ำซอสจ้ะ คลุกเคล้าเราก็จะหมักไว้ ประมาณ มีเวลาเราก็หมักไว้ค่ะ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมง หรือว่านานกว่านั้น แล้วแต่นะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ทาให้ทั่ว แล้วเราก็จะพักไว้เนาะค่ะเนาะ พักไว้ ทาไก่ให้ทั่ว อะไหล่ก็อยู่นี่นะคะ นี่ ลืมบอก ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยสักหน่อย เพื่อที่ไก่เราจะได้นุ่มเนาะ ใส่น้ำมันหอยจะได้นุ่มเงานะคะเนาะ เรามาเตรียมนึ่งไก่ที่หมักไว้ เรามาเตรียมนึ่งกันเลยจ้า ตัวใหญ่ๆ กันไปเลยนะจ้า เตรียมนึ่งเลยจ้า หม้อนึ่งเบอร์ใหญ่ รอชิมจ้า แล้วนะ สุกแล้วจ้า ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรค่ะ สุกแล้วค่ะ แต่ยังเหนียวอยู่นะคะ จะนึ่งนานหน่อยจ้า แต่ว่านี่ก็สุกแล้ว ทานได้แล้วจ้า หอมมาก